กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกแล้วนะ วันนี้อยู่ผม Dullahan อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาเล่น This War of Mine ฆ่าเวลาดีกว่าฮะ แล้วตอนนี้ผมซื้อเกมมาครับ แล้วก็ยังโหลดไม่เสร็จก็เลยมาหาอะไรฆ่าเวลาเล่นกัน random เลยนะ random สำหรับใครที่ไม่รู้จักเกม This War of Mine นะฮะ ก็เป็นเกมคอมเพื่ออะไร ก็รู้จักกันซะหน่อยก็ดีนะฮะ เข้า Google เข้า YouTube อะไรเงี้ยไปดูคน Review ได้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรเหมือนกัน แต่คิดว่ามันเป็นเกมที่สามารถผ่อนคลายเวลาได้ทีเดียวผ่อนคลายเวลาฆ่าเวลา แล้วผ่อนคลายตัวเราเอง แต่จริงๆในเรื่องมันก็เครียดนะ เอาเป็นว่าเราเนี่ยอยู่ท่ามกลางสงครามนะ สงครามนี้ไม่ได้มีอะไรดีเลยนะครับ คือเราต้องเอาชีวิตรอดท่ามกลางสงครามนะ ซึ่งมีทั้งฝ่ายกบฏ ทั้งฝ่ายเขาเรียกอะไร ฝ่ายไม่อยากพูดคำว่ารัฐบาลเลยอาจจะพูดเลยดีกว่า นั่นแหละฮะ มีทั้งฝ่ายกบฏ มีทั้งฝ่ายรัฐบาลนะ คือเราต้องเอาตัวรอดให้ได้ครับ เราต้องจัดสรรทรัพยากรอาหารอะไรอย่างนี้ คอยดูด้วยว่าคนของเรานี่จะเป็นยังไง แล้วตอนนี้ผมก็ได้3ตัวละครนะฮะ มาดูกันบ้างดีกว่าครับว่ามีใคร เขาก็มีคำบรรยายนะว่าเดือนเนี่ยมีการโจมตีอย่างต่อเนื่องเลย บ้านเมืองของพวกเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในซากปรักหักพังนะ ส่วนใหญ่ของผู้หลบอาศัยเนี่ยได้หลบไปได้ลี้ภัยครับ ได้ลี้ภัยไปยังเมืองอื่น หรือบางคนก็สูญเสียคนรักอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็โดยประมาณนะครับ แล้วเขาก็อธิบายว่าแบบอธิบายว่าเรามีตัวละครทั้งหมด3ตัว มีมาริน มีบอริส แล้วก็เอมิเลียนั่นเองฮะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆดีกว่า เพราะผมก็แปลไม่ได้เป๊ะอะไรมาก อันดับแรกเลยสิ่งที่เราต้องทำนะครับ มารินบ่นแล้วฮะ ไม่มีอะไรเริ่มบ่นแล้ว ต้องรื้อก่อนฮะ เข้าไม่ได้อีก ข้างล่างนี่ เอ้า บ้านนี้มีเตาให้เราด้วย ป้องกันหนาวได้ดีฮะ พังประตูเลยลูก เราต้องจัดสรรทุกอย่างก่อนนะครับ นี่รื้อเลย มาริน มาริน มารินป่วยครับ น้ำยาเก็บหมด โอเค ตอนนี้มารินเขาป่วยนิดหน่อย ไม่เป็นไรครับ อย่ามาอ่อนแอ คนอ่อนแอไม่มีที่ว่างให้ครับ มารินเจอ เป็นอุปกรณ์นะครับ นี่เป็นน้ำตาล นี่เป็น electric part เป็นอุปกรณ์ electric โอเค แบ่งกันไป มารินเปิดตู้ได้ไหม ดูกันนะ เอาเจอ lockpick นะครับ เอาไว้ไขประตู แล้วก็ component อะไรอะ component เป็นเหมือนแบบกองขยะใช้ครับของได้แล้วก็ไม้ มาริน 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 ปึ๊บ เหมือนกันครับ มารินเก็บลงมา ลงมา สงครามเนี่ยเริ่มมาจากการรัฐประเขาห้ามพูดเลยครับ ไม่ใช่รัฐประหารนะครับ ผมไม่ได้จะพูดว่ารัฐประหาร อย่าเข้าใจผมผิด แต่ละคนเนี่ยก็จะมี skill ต่างกันนะฮะ บอริสเนี่ยเขาแข็งแกร่งมากครับ แต่เขาจะวิ่งช้า ทำอะไรช้าครับ อะไรอะ สเลน ลาวเยอร์ คืออะไรวะ เดี๋ยวดูแป๊บ ก็เหมือนจะเป็นแบบติดต่อพูดคุยเจรจาเก่งอะไรอย่างเงี้ย เอมิเลีย บอริสก็นี่ handyman ทำงานเก่งครับ craft ของแล้วเก่ง ประมาณว่า craft แล้วดีขึ้นอะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้ซื้อมาทำไมเหมือนกัน ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น อย่าหวังว่าคลิปนี้มันจะมีหลาย part นะ ผมเล่นรอเกมเฉย รอพวก Fallout 4 อะไรเงี้ย คือมันเพิ่งลดราคาไง ก็เลยซื้อ ราคาเต็มเกือบ 2,000 เลยจะไปซื้อ เนาะ มันก็มีคนซื้อแหละ แต่แบบเราไม่ได้ขนาดนั้นไง ใช่ไหมล่ะ ครับของเลย เอ้ย ไม่เอา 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 เดี๋ยวให้บอริสมาครับ ลงเรามาจุดไฟมา ลงมาเนี่ย ไปเปิดตรงนี้ ไอ้ไม่เอา ให้บอริสมาครับดีกว่า เดี๋ยว ไอ้บอริสอยู่นี่ ให้มาลิน เฮ้ย จำชื่อไม่ได้ ผมมีความหนาวฮะ บนหนาวเต็มเลยครับ ใส่ต้องจุดไฟจริงๆฮะ ครับดิ สิ่งแรกที่ต้องมีเลยนะฮะ คือ นี่ Metal Workshop นะ เอามาครับ อุปกรณ์เหล็ก เป็นไงบ้างประตู โอเคนะ งัด นี่คืออะไรครับ โอ้ได้น้ำตาลกับไม้ขีดเพียบเลย นี่คืออะไรครับ ผมไม่รู้ ผมลองกดดูด้วย ตักหิมะเหรอ โอเค ใส่ไฟไป2ครับ ได้หิมะ ตักไว้ไหมอ่ะ โอ้ ตักได้เพียบเลย เอามาไว้แล้วกัน มารินฮะ สามารถ คราฟไอ้นี่ได้ มันคือพลั่วนั่นเองฮะ นี่ฮะ มันจะบอกว่า ประมาณว่าต้องการไอ้พลั่วเนี่ย เอามาขุดนะ แล้วมันจะขุดเร็วมาก ไม่สามารถปั้นตุ๊กตาหิมะได้ด้วยเหรอ คริสต์มาสก็มีอะไรแปลกๆดีเหมือนกัน โอเค เรียบร้อยแล้ว หนู ลองขุดดิ โอ้โห ว่องไว สุดยอดไปเลยครับ อันนี้เรามาดูดีกว่า มารินจะคราฟอะไรอีก เป็นเตียง เตียงจำเป็นต้องมีนี่เลย หัวไหม้กันไปเลย ยอดฮะ คราฟเร็วมาก โอ้ จะหมดวันแล้วครับ เป็นไงบ้างตุ๊กตาหิมะ ยอดสุดยอด เร็วมาก ล็อกอะไรตอนนี้ ไปตรงนู้นนะฮะ มาครึ่งทาง โอเค ได้เตียงแล้ว ถ้าล็อกงี้แปลว่าต้องมีสักอันที่มียาครับ เนี่ย 3ที่เนี่ย ที่ล็อกบักเฮ็ดยังกระดอกกระเดีย เดี๋ยวจะกดคราฟเตียงเลยนะ ล็อกอีกดิ ว่าแล้ว มานี่ มานี่ เอาอีกสักเตียงไหมเรามี3คน แล้วผมทำ2เตียงดีกว่าเนาะ จะได้แบบนอนสลับกันได้ คนนึงเฝ้ายาม คนนึงออกไป อีกคนนึงหลับ แล้วก็จะสลับอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เนี่ยแหละ สุดยอดล่ะ เนาะ 7แล้วฮะ ล็อกอยู่นั่นแหละ โอ้อยากครับ แฉลงมากกว่า โอ้โห ไม่ได้ฮะ อันเดียว ไม่เป็นไร มาติน คราฟนี่ต่อ เรากดผิด ขอโทษ เออ รู้ เรารู้ว่านายหนา โธ่ โอ้ย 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 7โมงกว่าแล้วครับ ทำอะไรยังไม่เสร็จเลย กลับเข้าบ้านกัน จะเอาใครออกไปดีนี่สิ หมดวัน ไอ้มาตินเนี่ย มันป่วย ดังนั้นนอนที่เตียง ส่วนเอมิเลียเนี่ยติด เอมิเลียนี่ มันพูดคุยดีฮะ แต่เอาวันแรกไม่น่าจะมีอะไร นอนกัน แล้วเอานี่ออกไปค้นหาสิ่งของครับ สิ่งที่เราจะไปที่แรกคือที่ไหนดี เอาเป็นอะไรอะ คอตเชด หรือวิลล่าดีเอาวิลล่านะ ไปสิ่งที่จะเอาไปอ่ะ อันนี้ไปอันหนึ่ง ข้อดีของเจ้าบอริสนี่คือมีกระเป๋าใหญ่มากครับ 17 ช่องอ่ะ โอ้โห มีคนด้วย โอ้ช้าจริง โอ้ช้าจริงจังมาก มีคนฮะ มีคนข้างบนครับ เก็บ part ก่อน ตอนนี้อาหารเรามีเนื้อ2ชิ้นนะที่ผมจำได้ เนี่ยเราจะเห็นเขาเดิมแล้วครับเขาเดิมแล้วเขาเดิมแล้ว รอก่อน ห้ามรีบร้อนนะ ไม่เดินแล้วเงียบไปเลยอะ ไปไหนวะ ลองเปิดเข้าไปดูครับ ลองดูลองดูลองดู ส่องเฟซ เอ้าหาย ตอนแรกต้องหาตู้เย็นครับ ตู้เย็น เฮ้ยมีเสียงเปิดประตูด้วยเหรอ ตู้เย็น ตู้เย็น ตู้เย็นในบ้านอยู่ไหนฮะ ตู้เย็นในบ้านหลังนี้มันอยู่ไหนวะ เวนหาไม่เจอ นี่เปล่า น่าจะใช่ฮะ ขอลงมาดูข้างล่างก่อนแล้วกัน ส่องก่อนครับมีใครบ้าง เราไม่รู้ว่าเขาจะเป็นมิตรหรือศัตรูนะฮะ ทีนี้เรามานี่คือปล้นบ้านเขานะครับ โอ้แม่เจ้าเก็บฮะ ให้มาลินนี่ทำของได้เยอะเลยครับ เปิดประตู ล็อกจากข้างใน เปิดแล้วนะ โอ้อยู่ข้างบนครับ เราต้องการอากาศที่บริสุทธิ์ ผมไม่มีหรอก เฮ้ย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 น่ากลัว เขาเดินไปทางนี้ นี่คืออะไรหวังว่าเป็นหนู ไม่ใช่หนู แต่เป็นคน โอ้ยเพิ่งปิดมันมากเลยครับ เสร็จโจรละ ส่องก่อนส่องก่อน โอเค ยืนโง่ฮะ อุ้ยอาหารกระป๋อง ทิ้งไม้ก่อน เนื้อ โอ้ ทิ้งผัก2ชิ้น เอาน้ำตาล ทิ้ง ผักอีกหน่อย เอาน้ำ โอเค เห็นครับ อย่าไปเยอะ เราต้องกลับให้ทันด้วยนะฮะ ถ้าเรากลับไม่ทันเนี่ย เฮ้ย ถ้าเรากลับไม่ทันเนี่ย เรามีโอกาสที่เราจะตายได้นะ โดน sniper สอง เราเดินไปดูเลยครับ ปิดประตูด้วย นี่ถ้าไม่ปิดประตูนี่คือถ้าเขาเดินมาเห็นเนี่ยรู้เลยนะ ไม่จะพูดเลย ไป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 ออก โอเค บอริสนี่ขนาดวิ่งยังช้าเลยนะครับ ไม่รู้จะช้าไปไหน วันที่2นะฮะ โอ้ย โอเคครับ อันนี้ก็ ตอนนี้ หิวฮะ หิวแล้วต้องการนอนมากแถมป่วยด้วย โอเค ตอนนี้ เอาคนหิว จัดการคนหิวกันฮะ บอริสกิน กินอนุแล้วกัน เดี๋ยว สร้างที่นอน2เตียงให้เสร็จ โอเค มีแต่เธอ วิ่งไปนอน เอมิเลียกิน เอมิเลียนี่เดี๋ยวค่อยเอาไว้เจรจาตอนคุณขอแลกของ อ๋อ เนื้อนี่ต้องกิน2ชิ้นนะ ถ้าไม่ทำเป็นอาหาร แย่แย่แย่ เปลืองใช้ได้ ลองให้กิน เพื่อการดำรงอยู่ ส่วนมาลินกินไป เหลือ3ชิ้น ถ้าเราเอาผักมาแล้วก็ทำอาหารเนี่ย จะได้เพียบเลย แต่ตอนนี้เราต้องจัดการไอ้พวกห้องพวกนี้นะ ห้องที่ล็อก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 ไว้เนี่ย เมื่อวานจำได้ว่าเราได้ผักมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะเอามาคราฟเป็น แฉลงเลยดีกว่า เอาไว้งัดตู้ น้ำโห น้ำกับน้ำตาล น้ำตาจะไหล นี่ฮะแฉลง เมค โปกปัก โปกปัก สองคนนี้ก็นอนอุ่นสบาย โอ้ยังหนาวอีกเหรอ นี่ใส่ขนาดนี้ยังหนาวอีกเหรอเนี่ย มาดูกันดีกว่าว่ามีผาดอีกอันหนึ่งเรามีผาดเยอะมาก เราทำอะไรได้บ้าง ที่กรองน้ำฝน นี่เกาแต๊ดครับ ห้องครัวเลย ไปแต๊ดตรงนู้นเลย เรียบร้อย เราลองดูว่าเราทำอาหารได้ไหม นี่ฮะ ซุป โอเค แต่ว่าทำได้แค่ถ้วยเดียวเองฮะ เพราะว่าขาดไม้ขีด จะคราฟไม้ขีดต้องใช้ไม้กับปากกา ได้ครับ ไม้นี่เอาไปเลย ครับได้เลยเยอะๆ เผื่อไว้ฮะ อยากลองปั้นนะตุ๊กตาหิมะ จะหมดเวลาแล้วใช่ เอ้า ตื่นแล้ว ตื่นแล้วดีเลยไปงัด โอ้โห นอนไปครึ่งวันแล้ว ตื่นแล้วมีแรงเรียบร้อย โอ้โห เขาหนาวไปถึงกระดูกเลยฮะ ต้องการฮีตติ้ง แค่นี้ไงฮีตติ้งเนี่ย โอ้ย ยาปฏิชีวนะ โอเค เยี่ยมเลยฮะ มียาแล้ว เดี๋ยวเอามาเตรียมกินก่อนดีไหมเนี่ย งัด ออกมาเป็น ปึ๊บ โอ้โห แบนเดดครับ แบนเดดนี่เป็นของหายากสุดๆเลยฮะ โอเค ข้าวมีถึงพรุ่งนี้ครับ สบายแล้วครับ พรุ่งนี้มีอาหารแล้ว ปัญหามันจะมีอยู่ที่ว่าจะหาอาหารวันต่อๆไปยังไงนี่สิ โอเคครับ อาหารสำหรับวันพรุ่งนี้เรียบร้อย โอ้ย นี่ก็หนาวถึงกระดูก ก็เข้าใจอะนะ มันทำอะไรไม่ได้จริง กดผิดกดผิด วิทยุ ก็ดี ฟังข่าวฟังอะไร เอาไว้ตรงนี้อ่ะ ห้องกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง เราต้องการสูบบุหรี่นะ เราไม่ได้หยิบมานะบุหรี่ ถ้าไปบ้านหลังนั้นอีกรอบจะเป็นอะไรไหมนะ โอ้แต่วิ่งช้าจริงๆบอริส ช้าไป โดน sniper ส่องไม่น่ารอดแน่ๆ เอามาฟังข่าวดีกว่า จูน อ้าวไม่ต้องจูนแล้วเจอข่าวแล้วนะ ก็คือมันมี ประมาณว่าเป็นคำสั่งนะฮะจากไอ้ Rebel Leader Rebel นี่ก็น่าจะเป็นกบฏนะฮะ มีคำสั่งถึง Rebel ฝั่งกบฏว่าถ้าไม่ทำตาม หากไม่ปฏิบัติตามกฎหรืออะไรของเขาเนี่ยอาจ จะทำให้ตายได้ เอางี้ดีกว่าอาจจะเสียชีวิตได้นะฮะ ก็คือเป็นคำขู่นั่นเองนะครับจากผู้ก่อการร้าย ไม่รู้แปลถูกนะ โอ้โหปั้นตุ๊กตาหิมะ ใช้เวลาทั้งชีวิตเลยไหมเนี่ย โอ้นานจริง คุณพระ ผมไปดูอุปกรณ์คราฟต่อดีกว่า เพื่อคราฟ lockpick กันน่าดูถล่มทลาย ไม่ใช่นะนั่น pick lock ไม่มีคนอมยิ้มเลยนะมุกเนี้ย ฉันเห็นใบหน้าพวกเธอนะ ดูคนคราฟไปแล้วก็ดูเวลาไปว่ามันจะพอไหมมันจะอะไรหรือเปล่า บอริสกินยายังวะยังเลย แต่ได้นอนแล้วน่าจะดีขึ้น นี่แค่ป่วยธรรมดาครับวันนี้โอ้น่าจะหนักหนาสาหัสเราค่อยกินพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้นอนไปก่อนเนาะ ไม่เป็นไรหรอก คืนเดียวเอง ผมว่าจะไม่ตายโอเคโอเคเริ่มแดมใส่กูแล้ว เอาเหมือนเดิมฮะบอริส เฝ้าอันนี้ก็นอนไปคนหนึ่งก็ได้ไม่ต้องอะไร ไอ้มันนอนได้สองที่ด้วย ถ้ามันนอนด้วยกันนี่มันจะได้ลูกไหม ไม่น่าได้นะเราไปที่เดิมนะ ตอนนี้เราเอา lockpick กันน่าดูไปด้วยนะ pick lock เอ้ย lockpick ถูกแล้ว มันลงมาเหมือนเดิมนะฮะ ผมจะสมมติว่ามันไปแล้วนะ ถ้าเปิดมาจะเอ๋นี่ไม่เอานะ โอเค โอเคอยู่ข้างบนฮะ ตรงนี้เราเคยเปิดไปแล้วครับ อ๋อ cigarette โอเคนะได้แล้วนะ สองเฟส เฮ้ยอะไรอะไปไหนอะ ชิบหายแล้ว โอ้ เป็นไรไหมเนี่ย เมื่อกี้ขึ้นวงเบลเลอร์เลยครับ ชิบหายแล้วมีคนรับรู้แล้วเรามา เอาไงดีเอาไงดี อ้าวหนีเหรอ อ้าวเขาหนีแล้วฮะ เฮ้ย โอกาส เขาหนีหรือเขาไปหยิบปืนวะ ตามไปดิ ดูไปดูไปดู หนีจริงไหม อะไรอะ dot easy อะไรมองไม่ทัน เย็ดเค หนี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 เราผู้ชายเราผู้ชายมา หนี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  โอ้ยอย่าผลักอย่าผลักขอโทษหนีแล้วหนีแล้ว โอ้ถึกจริงฮะเมื่อกี้โดนไปเลือดไม่ลดเลยครับ นี่ฆ่าหมดบ้านได้เลยเนี่ยถ้ากู อ๋อ เดี๋ยวมาเพื่อชีวิตรอดเว้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันมีมีด โอ้ย ชิบหายแล้วมันมีมีด ตามโอ้โหบอลิสคานก็ได้ครับมาขนาดนั้นนะ วันที่3แห่งความ สมเพช โอ้ย บอริสบอกว่าฉันกลับไปแล้วฉันต้องการแบนเดดด้วย เอาไปเลย โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิป เกมอะไรวะ This War of Mine part มันเรียกเป็น part ดิ แค่นี้ก่อนดีกว่า ถ้ามียังไงเดี๋ยวทำเพิ่มให้ได้ครับไม่เป็นไรเพื่อทุกคนทำได้อยู่แล้วเนาะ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  ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมมากนะครับ ก็ ถ้าคลิปนี้ลงทันปีใหม่ก็ขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะฮะ ขอให้อยู่ติดตามช anel นี้ไปนานๆนะครับนานเลยก็ได้ นะเราก็จะพยายามพัฒนาตัวเองฮะให้ทุกคนนะครับ ทุกคนจะได้ไม่เบื่อกันนะหูควันออกปากหมดแล้ว นะฮะ ซึ่งถ้ามีอะไรติชมเนี่ยสามารถเข้ามาบอกคุยกล่าวอะไรกับพวกเราได้เลยนะครับพวกเรายินดีรับคำชมของทุกคน คำติก็รับนะ นั่นแหละ แล้วก็ ที่เหลือก็เดี๋ยวให้เพื่อนผมอีก2คนเขาไปพูดแล้วกันเนาะ ผมก็พูดแค่นี้พอดีกว่า วันนี้ก็ขอบคุณ มากๆนะที่อยู่กับพวกเรามา อีกปีนึงแล้ว แก่มากแล้วคนมาเคาะ ก็มันพูดอะไรไม่ออกจริงนะแป๊บแป๊บปีแป๊บแป๊บปีนะครับ ขอให้ทุกคนค้นพบสิ่งที่ทุกคนต้องการนะฮะ และทำฝันให้สำเร็จดีกว่าเนาะ นี่ก็บ๊ายบาย